หนิงปณิตาเล่าเรื่องเพื่อนลั่นรอดูเวรกรรมทำงานแฟนๆแห่ให้กำลังใจ ค่ะท่านผู้ชมคะทำเอาชาวเน็ตหลายคนหูผึ่งอีกแล้วเมื่อดาราสาวสวยเบอร์ใหญ่ของวงการอย่างหนิงปณิตาโพสต์เฟซบุ๊กหนิงปณิตาในวันที่ 30 ที่ผ่านมาโดยระบุข้อความบอกว่าเพื่อนบอกว่าเบื่อชิปบางคนก็คิดว่าอยากจะตายๆให้มันรู้แล้วรู้รอดหาเรื่องให้กูไม่เว้นในแต่ละวันโดยหนิงปณิตาได้ตอบว่าไม่มึงต้องอยู่นานๆรอดูเวรกรรมทำงานจะได้เชื่อกูสักทีว่าเวรกรรมมีจริงกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอกรรมจะทำงานช้าหรือเร็วอยู่ที่เราเองค่ะเมื่อก่อนก็เคยคิดทำไมไม่ยุติธรรมเลยคนที่ทำเราเจ็บกลับสบายชิวๆแต่พอความเจ็บของเราบางก็ช่างแม่ปล่อยวางรับปัญหาที่เกิดขึ้นอโหสิมันไปก็จะทำให้เราหายเจ็บไวขึ้นสำหรับหนิงปณิตานอกจากเธอจะเป็นนางเอกสาวสวยและเป็นผู้จัดละครที่มากด้วยความสามารถแล้วอย่างที่เรารู้กันว่าเธอนั้นได้ผ่านมรสุมชีวิตมาอย่างมากมายแต่ด้วยความที่เก่งและสตรองของเธอนั้นทำให้เธอนั้นผ่านทุกปัญหามาได้ไม่ว่าเธอจะบอกว่าให้เราดูเวรกรรมทำงานนั้นจะหมายถึงใครเราขอส่งกำลังใจให้กับเธอให้มีสิ่งดีๆกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ